สวัสดียามเช้าวันเสาร์นะครับ เสาร์ที่ 30 สิงหาคม 68 นะครับ เวลา 7 นาฬิกานะครับ มาติดตามสภาพอากาศนะครับ ผลการพยากรณ์จากโปรแกรม Windy นะครับ <coughs> แล้วก็เรดาร์ตรวจอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา บ้านเรานะครับ ก็ติดตามสภาพอากาศนะครับ คืนที่ผ่านมา คืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ <coughs> หลายพื้นที่ทุกคนอาจจะหลับพักผ่อนนะครับ แต่พายุ ดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ พายุลูกนี้ไม่ได้หลับไหลนะครับ ยังพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ซ้ำยังนะครับ เพิ่มความรุนแรงขึ้นอีกนะครับ <coughs> ดูนะครับ กลุ่มเมฆเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ กลางดึกเมื่อคืนนะครับ พายุนะฮะยังทำงานตลอดเวลานะครับ กลางคืนดึกดื่นก็ยังต้องทำงานนะครับ มีพลังมหาศาลนะครับ <coughs> และคาดว่านะครับก็จะขึ้นฝั่ง ประเทศเวียดนามตอนบ่ายนี้นะครับ แล้วก็จะ เคลื่อนตัวเข้าบ้านเรานะครับ ในระยะต่อไป ในคืนนี้นะครับ <coughs> ส่วนไทม์ไลน์เรื่องเวลาก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ดูนะครับ พายุดูจากเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ ซ้อนกับดาวเทียมมันจะเห็นว่านะครับมีกลุ่มฝนนะครับ เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ <coughs> แถวบึงกาฬนครพนมมุกดาหารนะครับ <coughs> อำนาจเจริญอุบลนะครับ เช้านี้มีฝนตกหนักแถวๆอุบลราชธานีนะครับ ก็ติดตามน่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าพายุนะครับ ไม่ได้มีความเร็วลมแรงมากถึงขั้นเป็นไต้ฝุ่น นะครับ ลมที่อยู่ประมาณ depression หรือโซนร้อน ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางประมาณ 30 กว่าน็อตนะครับ ก็เป็นเหมาะนะครับ แล้วก็ลมที่มา เลี้ยงพายุนะครับ ก็จะเป็นลมตะวันออกจากมหาสมุทรแปซิฟิกมวลหนึ่ง แล้วก็จาก มหาสมุทรอินเดียอีกมวลหนึ่งที่ผ่านทะเลอันดามัน จากมหาสมุทรแปซิฟิกก็จะผ่านทะเลจีนใต้นะครับ ดูเช้านี้นะครับ ตั้งแต่6นาฬิกา5นาฬิกา6นาฬิกาในเช้านี้นะครับ กลุ่มฝนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ดูนะครับ บริเวณแถว จังหวัดอุบลราชธานียโสธรแถวนี้นะครับ ก็มีฝนตกหนักนะครับ พายุยังไม่ขึ้นฝั่งนะครับ แนวหน้าของการเคลื่อนตัวเนื่องจากว่านะครับ พายุเคลื่อนตัวตามลมที่มาเลี้ยงนะครับ ก็จะพัดเข้ามาพัดผ่าน น่านน้ำเข้ามาได้นะครับ ก็ดูนะครับการเคลื่อนตัวนะครับ ตั้งแต่ นะครับดูนะครับช่วงเวลาคือตรงนี้นะครับ ที่วิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ โปรแกรม Windy ก็สามารถเข้าไปดูด้วยตัวเองได้นะครับ ไปศึกษาด้วยตัวเองได้นะครับ ก็ดูเมนู ก็ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูเมนูตามที่ผมคลิกดูนะครับ ก็ติดตามดูนะครับ แล้วก็ดูคำอธิบายเอานะครับ หรือไม่ก็ติดตามที่ผมรายงานนะครับ ก็ถ้าดูถ้าตามบ่อยๆก็จะเข้าใจ <coughs> ดูนะครับ ไม่ใช่แค่บริเวณพายุเท่านั้นนะครับ บริเวณภาคใต้ก็มีนะครับ ก็มีกลุ่มฝนปกคลุมนะครับ เนี่ยนะครับ เช้านี้ <coughs> ภาคใต้ก็จะเริ่มมีตอนเช้านะครับ ก็น่าติดตามนะครับ ดูเส้นทางของพายุนะครับ จากของญี่ปุ่นนะครับ ดูญี่ปุ่นก็ คาดการณ์ตามนี้ <coughs> ECWM ก็จะให้แบบนี้นะครับ แต่ญี่ปุ่นเขาอยู่ใกล้เรานะครับ เราก็ปกติเราก็จะใช้การเส้นทางเดินพายุของญี่ปุ่นนะครับ กรมอุตุของญี่ปุ่น ก็ดูนะครับ คาดว่าวันนี้นะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ 16 นาฬิกานะครับ พายุลูกนี้จะ <coughs> ทวีความรุนแรงมากขึ้น ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 35 นอต นั่นแสดงว่าเป็นความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง นะครับ ระดับพายุโซนร้อนนะครับ ก็ติดตามดูนะครับ ก่อนขึ้นฝั่งเขาก็จะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นพายุโซนร้อนได้นะครับ ส่วนนะครับฝนที่ตกต่อเนื่องฝนที่ตกหนักนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็น่าสนใจและเฝ้าติดตามนะครับ เมื่อพายุเคลื่อนเข้ามาใกล้ ฝนยังตกหนักต่อเนื่องอีกนะครับ มันก็จะส่งผลนะครับ ผลจากฝนที่สะสมนะครับ ก็ปริมาณฝนมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดูนะครับ ภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียม ภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับ ศูนย์กลางของพายุก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ด้านที่ลงข้างล่าง ด้านที่พัดจากข้างล่าง เข้าไปหาพายุเนี่ยนะครับ ด้านที่ฝั่งเส้นศูนย์สูตร เราจะแบ่งฝั่งด้านบนนะครับ เป็นขั้วโลก ฝั่งนี้เป็นเส้นศูนย์สูตรนะครับ เวลาลมพัดนะครับ ฝั่งที่พัดจากเส้นศูนย์สูตรนะครับ ก็จะมีแนวลมสอบผ่านบ้านเราไปนี่แหละครับ ก็จะอยู่ใต้พายุนะครับ ด้านที่อยู่ใต้พายุ ก็จะมีฝนนะครับ ก็ต้องเฝ้าติดตามนะครับ อย่างใกล้ชิดนะ ส่วนการพยากรณ์เส้นทางเดินพายุนะครับ <coughs> เส้นทางเดินพายุที่ผมใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ <coughs> เพราะญี่ปุ่นเขามีแจ้งเตือนเขาอยู่ใกล้บ้านเรานะครับ ส่วนโปรแกรมของยุโรปของอังกฤษเราก็ ศึกษาเป็นข้อมูลนะครับ ต่อไปมาดูลมนะครับ ลมที่ระดับผิวพื้นนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ก่อนขึ้นฝั่งนะครับ เนี่ย ช่วงเมื่อเช้าข้อมูลถอยหลังไปเมื่อเช้า 6 นาฬิกานะครับ เราก็จะเห็นนะครับความเร็วลมของพายุนะครับ <coughs> 30 น็อตนะ 30 นิดๆนะครับ ดูนะครับความเร็วลม สีส้มๆนะครับ ก็เราดูเทียบกับแถบข้างล่างนะครับ แถบความเร็วลมข้างล่างนะครับ ไปดูนะครับ ขึ้นฝั่ง วันนี้ช่วงบ่ายนะครับ 15 หรือ 16 นาฬิกาแถวๆนี้นะครับ เหนือเมืองดงเฮย ใต้เมืองวินนะครับ แล้วก็จะเคลื่อนเข้าสู่บ้านเรานะครับทางนี้ ที่ผมเคยสังเกตนะครับ ช่วงระยะทาง จากทะเลจีนใต้เข้าบ้านเราช่วงนี้มันแคบนะครับ เป็นช่วงที่แคบ ก็ทำให้นะครับ การเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับ แป๊บเดียวก็ถึงบ้านเราแล้วนะครับนั่นแสดงว่านะครับความรุนแรงของพายุเมื่อขึ้นฝั่งแล้วมันก็ยังต่อเนื่องมาถึงบ้านเราได้นะครับ ก็ดูนะครับ เมื่อเลยผ่านบ้านเราไปแล้วมันก็ยังรุนแรงอยู่นะ <coughs> ดูนะครับ การเคลื่อนตัวของพายุ ดูที่ระดับ 850 มิลลิบาร์นะครับ เมื่อระดับ 850 มิลลิบาร์หรือ 5,000 ฟุตเนี่ยนะครับ ลมระดับนี้เราก็จะเห็นการหมุนวนที่ชัดเจนนะครับ ความสูงของมันนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นศูนย์กลางนะครับ แต่เนื่องจากว่าเมื่อสูงขึ้นไปแล้วแกนมันจะเอียงเข้าบริเวณที่ร้อนนะครับ เราก็จะเห็นชัดเจน การหมุนวนที่ชัดเจนกว่า แต่แกนมันก็จะเอียงนิดนึงนะครับ มันไม่ใช่ตรงกลางของพายุที่ระดับผิวพื้นนะครับ ก็ดูนะครับ ก็จะเคลื่อนเข้าสู่บ้านเรา ช่วงคืนนี้นะครับ ช่วงประมาณ 21 22 นาฬิกานะครับ 21 นาฬิกา 22 นาฬิกา แล้วก็จะเคลื่อนตัวผ่านนะครับ นครพนม สกลนคร เข้าอุดรนะครับ เลยนะครับ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ สุโขทัยนะครับ ลำปาง เชียงใหม่ออกไปนะครับ แล้วก็จะเคลื่อนตัวออกไป ใช้เวลานะครับ การเดินทางผ่านประเทศไทยเรานะครับ ก็วันกว่าๆนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้นะครับ มี low level jet หรือลม แรงระดับต่ำนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ความเร็วลมบริเวณนี้นะครับ พัดแรงและก็เร็ว ความรุนแรงของลมมากกว่าพายุนะครับ 30 กว่าน็อตนะครับ 37 น็อต 38 น็อต 39 น็อต ถึง 40 กว่าน็อตต้นๆนะครับ ก็น่าติดตามน่าสนใจนะครับ ภาคใต้นะครับ บริเวณภูเก็ตนะครับ ผ่านสุราษฎร์ผ่านนครศรีพัทลุงแถวนี้นะครับ ทั้งหมดตัวนี้นะครับ ความเร็วลม ก็ไม่ได้มีแต่พายุนะครับ บริเวณภาคใต้เป็น wave พอดีนะครับย่านการยกตัว การที่ลมพัดเป็น wave นะครับ เขาจับจากการที่พัดจากนะครับ ตรงนี้ sector นี้นะครับ ก็ดูนะครับ <coughs> ต่อไปดีการพยากรณ์การคาดการณ์การเกิดฝนพยากรณ์ฝนนะครับ ก็ดูนะครับ วันนี้ตั้งแต่6 นาฬิกา 7 นาฬิกาดูนะครับ เมื่อช่วงสายๆเที่ยงๆฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนะเช้าเนี่ย ถึงนะครับคืนนี้นะครับ พายุเมื่อเคลื่อนตัวมานะครับ ศูนย์กลางของพายุก็อยู่ด้านบนนะครับ กลุ่มฝนนะครับ ที่ตกหนักก็จะอยู่ด้านใต้ของศูนย์กลางของพายุนะครับ เพราะมันเป็นลักษณะของแนวลมสอบนะครับ ด้านบนของพายุด้านขวาของพายุก็จะเป็นบริเวณลมแรงนะครับ ดูนะครับ กลุ่มฝน ออกสีชมพูเป็นสีขาวเลยนะครับแสดงว่าฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับมีโอกาสที่ฝนจะตกหนักถึงหนักมากนะครับ ผ่านทางนะครับ <coughs> นครพนมนะครับสกลนครอุดรนะครับไปเลยนะครับ พิษณุโลกนะครับ แล้วก็จะผ่านมาถึง <coughs> สุโขทัยนะครับพิษณุโลก ออกไปนะครับ ก็น่าสนใจนะครับดูนะครับแรงเหวี่ยงของพายุนะครับ แนวเมฆที่เกิดขึ้นอาจจะมีลมแรงประกอบด้วยนะครับเพราะว่าตอนที่เราดูนะครับเรื่องลมมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ นะครับ ลมแรงแต่มันน้อยกว่าคาจิกินะครับ ลมลดลง ก็ติดตามนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ทั้งระบบของพายุนะครับ depression รวมถึงร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่นะครับ <coughs> ยังคงรักษา แนวอยู่นะครับ ก็ติดตามดูนะครับ <coughs> ว่าพายุเคลื่อนผ่านไปแล้วนะครับฝนก็ยังมีตกต่อเนื่องนะครับ ฝนยังมีตกต่อไปนะครับ ติดตามเมนูข้างล่างนะครับ ดูฝน ยาวๆไปถึง นะครับวันเสาร์ที่ 13 กันยายนนะครับประเทศไทยเราก็ยังมีฝนต่อเนื่องนะครับแต่เนื่องจากว่านะครับระยะเวลาที่ห่างไปนะครับผลของการพยากรณ์มันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะครับ เราต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะครับเมื่อระยะเวลาใกล้เข้ามา ผมก็จะมาติดตามและรายงานให้ทราบอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันจะมีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลง ทิศทางมันเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องเฝ้าติดตามกันนะครับดูเส้นทางของพายุนะครับการเกิดฝนนะครับ ดูนะครับ วันนี้ 16 นาฬิกา ก่อนขึ้นฝั่งความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 35 นอตนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ของพายุ โซนร้อนนะครับ ความกดอากาศต่ำนะครับ ใกล้ศูนย์กลางก็ 996 นะครับเฮกโตปาสคาลนะครับ ดูนะครับพรุ่งนี้ 4 นาฬิกานะครับเขาอยู่บริเวณ จังหวัด หนองคายนะครับ ความเร็วลมสูงสุดเขาก็ยังอยู่ขั้น 35 นอตนะครับ <coughs> แสดงว่าเขาก็ยังอยู่ในเกณฑ์โซนร้อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกระยะทางจาก ทะเลมาบ้านเรามันแคบสำหรับบริเวณนี้นะครับ มันก็จะทำให้การทรงตัวยังเป็นไปอยู่นะบริเวณบ้านเราเนาะบริเวณจังหวัดนครพนมนะครับ เข้าสู่บ้านเรานะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ บริเวณนะครับ เส้นทางเดินพายุนะครับเคลื่อนผ่านศูนย์กลางของพายุนะครับ แต่บริเวณที่มีผลกระทบนะครับ มีฝนตกตกต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่แค่ตรงกลางเส้นทางที่โดนพายุเดิน ก็โดยรอบนะครับ อาจจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งภาค ภาคเหนือทั้งภาคนะครับ แล้วก็ภาคกลางบางส่วน ภาคกลางตอนบนด้านบนนะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะเป็นผลกระทบจาก low level 7 นะครับ <coughs> เดี๋ยวตามดูนะครับ พายุเข้ามานะครับความเร็วลมนะครับ ความเร็วลมเมื่อเคลื่อนขึ้นมาสู่แถวบ้านเรานะครับ ความเร็วลมยัง 35 นอตนะครับ แต่ความกดอากาศลดเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ นั้นแสดงว่าแนวโน้มพายุนะครับจะอ่อนกำลังลง เวลานักอุตุเขาดูนะครับ ดูความเร็วลม ประกอบกับความกดอากาศ ถ้าความกดอากาศเริ่มเพิ่มขึ้นนะแสดงว่าพายุเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับ ถ้าความเร็วลมเริ่มลดลง พายุก็จะอ่อนกำลังลงเช่นกันนะครับ แต่ถ้านะครับ ในทางที่สอดคล้องกันถ้าค่าความกดอากาศมันเพิ่มขึ้น หรือลดหรือถ้าความกดอากาศลดลงนะแสดงว่า พายุก็จะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ ไปติดตามกัน พิจารณาการวิเคราะห์นะครับ ดูนะครับ แนวกลุ่มฝน แบนเมฆนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ บริเวณภาคใต้ก็เหมือนกันนะครับ เช้านี้ก็กันชนนะครับ ดูนะครับการพัฒนาของฝนตลอดทั้งคืนนะครับ แบนเมฆกลุ่มนี้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งภาคนะครับ อาจจะมีเมฆปกคลุมนะครับ ถ้าปกคลุมตั้งแต่เมื่อคืนก็อาจจะ ปกคลุมยาวไปถึงวันจันทร์ที่1นะครับ ก็ติดตามน่าสนใจนะครับ ติดตามให้ดูกลุ่มฝนเรดาร์จาก <coughs> ฝนนะครับ เราก็เห็นชัดเจนนะครับ ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่เป็นเพียงแนวหน้าของพายุที่เข้ามานะครับ ตัวพายุเองยังอยู่ตรงนี้นะครับยังอยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนบนบริเวณอ่าวตังเกียนะครับยังไม่ขึ้นฝั่ง คาดว่าจะขึ้นฝั่งนะครับ วันนี้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูนะครับผลการตรวจอากาศ ของสถานีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับของบ้านเรา สถานีอุบลนะครับ สถานีอุบลราชธานีและสถานีสกลนครนะครับ ดูนะครับ กลุ่มฝนนะครับ ปกคลุมนะครับ เนี่ยครับบึงกาฬหนองคายนะครับ อุดรนะครับ สกลนคร นครพนมนะครับ อุดรนะครับ สกลนคร นครพนมนะครับ บึงกาฬหนองคายนะครับ มุกดาหารอำนาจเจริญนะครับ อุบลราชธานีนะครับ ยโสธรนะครับ ก็ดูนะครับ ทางข้างล่างเป็นร้อยเอ็ดนะครับ ยโสธรนะครับอำนาจเจริญนะครับ ก็ดูกาฬสินธุ์นะครับ ขอนแก่นนะครับ ก็เริ่มมีนะ สุรินทร์นะครับศรีสะเกษอุบลด้านล่างนะครับ ก็ดูนะครับเกือบจะครอบคลุม นี่เป็นเพียงแนวหน้าของพายุ พายุยังไม่เคลื่อนเข้ามานะครับ ส่วนบริเวณเรดาร์ของสถานีอุบลก็เหมือนกันนะครับ ก็มีกลุ่มฝนปกคลุมเช้านี้นะครับ ที่เขาตรวจเช้านี้ช่วงประมาณ 5 นาฬิกานะครับสถานีอุบล 5 นาฬิกานะครับ 6:05 นนะครับสถานีอุบลนะครับ ส่วนสถานีนะครับ ของสถานีสกลนครก็ช่วงเวลานะครับ 6:30 นนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ สำหรับ พายุลูกนี้นะครับ ก็ขอให้ติดตามนะครับ แจ้งเตือนสภาพอากาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือนะครับ ที่มีฝนก่อนแล้วหน้านี้นะครับจากคาจิกิ ลูกนี้ก็จะเข้ามาเติมน้ำให้อีกนะครับ ก็อาจจะได้รับผลนะครับ ส่วนช่วงห่วงเวลาอื่นก็จะต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดี